สวัสดีครับพี่น้องครับโมข้าวเช้าเทือนในช่วงที่ซ่องนะครับช่วงนี้ช่วงระเบียงใต้ท่ามตรงตอบชัดนะครับท่านผู้ชมอยู่กับทีวีช่องสิบเอ็ดภาคใต้นะครับเปิดทีวีดิจิตอล กดหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเลขหนึ่งสองครั้งนะครับแล้วก็ทาง Facebook Fanpage ไปชมได้ที่ Facebook เอ็น บี ที South แล้วก็ เอ็น บี ที นครศรีธรรมราชนี่รับชมได้ทั่วโลกนะครับ ระเบียงใต้วันนี้นะครับแลกกันถึงเรื่องของการปลูกพร้าวนะครับคนภาคใต้บ้านเราจะคุ้นเคย กับการปลูกพร้าวร่วมมะพร้าวนะครับมีกิจกรรมดีๆโครงการดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชถือว่าน่าจะเป็นต้นแบบให้พื้นที่อื่นได้ทำตามกันได้นะครับโครงการในที่เราเล่นวันนี้คือการพราวผู้พราวผู้เกลอนะครับเอ๊ะบางคนว่าเอ๊ะคืออะไรเหรอเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับเป็นการแล่งเรื่องธุรกิจชาวสวนมะพร้าวในชุมชนบ้านปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตที่จะแล่งกลางนะครับพูดภาษากลางให้ฟังกันนะครับผู้ร่วมรายการสองท่านนั่งกับผมแล้วนะครับท่านแรกอาจารย์ดรจิตติมาดำรงวัฒนะหัวหน้าโครงการวิจัยเรื่องพร้าวปลูกเกิดนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณนิสารามีนโพคินพีรวัตรผู้บริหารจัดการแอปคริสตัลปินโตนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าจริงๆเรื่องมะพร้าวน่าจะพูดใต้ชัดกว่าแต่พี่นิสารามีนนี่พูดใต้ไม่ได้
<laughs> ต้องหัดค่ะ <laughs>
<laughs> ต้องหัดนะครับ ผมเริ่มที่อาจารย์จิตติมาก่อนเพราะว่าเหมือนที่เปิดรายการเมื่อสักครู่ว่าเวลาพูดถึงมะพร้าวเนี่ย ภาคอื่นก็มีนะแต่ไม่เยอะเหมือนใต้เหมือนเหมือนภาคใต้เล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันว่าทำไมถึงมาทำเรื่องโครงการเกี่ยวกับมะพร้าวครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ โครงการพร้าวผูกเกอนี้นะคะ มีที่มาก็คือว่า เอ่อ หน่วยบริหารจัดการทุนและนวัตกรรมพัฒนาพื้นที่ หรือที่เราเรียกว่าบพท
ครับ
นะคะ ให้ทุนนักวิจัยในการพัฒนาโจทย์วิจัยเพื่อพัฒนาพื้นที่ของเมืองนะคะ
อืม
หรือเอ่อเราเรียกว่า Learning City นะคะทีนี้นักวิจัยในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
ครับ
ก็ได้เขียนโจทย์วิจัยส่งไปเพื่อของงบประมาณแล้วก็ได้งบประมาณมานะคะ
อืม
ซึ่งในหนึ่งแผนโครงการพัฒนาพื้นที่ที่เทศบาลเมืองปากพูนนะคะ เราก็จะมีทั้งหมด ห้า โครงการด้วยกัน
ครับ
นะคะ ก็คือโครงการที่หนึ่งก็คืออุโมงค์โกงกาง โครงการที่สองก็คือเกลือปากพูน
อื ม ครับ
โครงการที่สามก็คือพร้าวผูกเกลอ และโครงการที่สี่ก็คือเอ่อเรื่องวิถีชีวิตชาวประมง และโครงการที่ห้าก็คือเป็นการประเมินคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจในพื้นที่เทศบาลเมืองปากพูนค่ะ
ครับก็คือ อาจารย์ดรจิตติมา สอนอยู่ที่มราชภัฏนครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะ
อ่าก็ได้รับโครงการนี้เข้ามาก็เลือกที่ปากพูน ซึ่งปากพูนก็มีหลายโครงการเดี๋ยวเลือกทำไมต้องเป็นมะพร้าวครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ที่จุดเริ่มต้นของการเลือกพัฒนาโจทย์ ผู้ประกอบการชาวสวนมะพร้าวในพื้นที่ปากพูนนะคะ
อือฮึ
เนื่องจากว่าตอนที่เราคิดโจทย์วิจัยนะคะ เราก็ไปในพื้นที่ของเทศบาลเมืองปากพูน และเข้าพบ ภาคผู้บริหารนะคะ แล้วก็ประชาชนในพื้นที่
ครับ
แล้วก็พบว่าพื้นที่ที่ในเทศบาลเมืองปากพูนนะคะ ก็จะมีกลุ่มผู้ประกอบอาชีพที่หลักๆที่เป็นเศรษฐกิจหลักในพื้นที่นะคะ ก็คือผู้ประกอบการชาวสวนมะพร้าวผู้ประกอบการ
อืม
แปรรูปอาหารทะเลแล้วก็กลุ่มชาวประมงนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นรับจ้างทั่วไป รับราชการนะคะ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยในการพัฒนาโจทย์ต้องต้องตรงกับความต้องการของชุมชนนะคะ
ครับ
ชุมชนก็เสนอว่าทำยังไงในช่วงในช่วงนี้ใน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นช่วงที่มะพร้าวเนี่ยโดนวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ
อืม
เพราะว่าราคาตกต่ำมากเลย
ครับ
นะคะ ทีนี้ก็เลยได้เอาโจทย์ตรงนั้นละค่ะ มาพัฒนาเป็นโครงการวิจัยเรื่องนี้ค่ะ
ครับพื้นที่ของตำบลปากพูนนี้ด้วยสภาพพื้นที่ผมอยากให้ผู้ชมทางบ้านซึ่งก็ดูเราทั่วโลกทางทางออนไลน์แล้วก็ทาง ทีวีภาคใต้องค์ประกอบและบริบทของชุมชนนั้นสภาพภูมิศาสตร์ภูมิประเทศนี่เป็นยังไงครับติดทะเลหรือว่ามันเหมาะไหมกับการทำมะพร้าวปลูกมะพร้าวครับอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะ ถ้าลักษณะหลักของพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เอาโดยรวมก่อนเนี่ยเราจะมีแบ่งเป็นลักษณะก็คือห้าลักษณะก็คือมีเทือกเขาก่อน
อืม ครับ
อันนี้เราก็จะว่าเทือกเขาก็พื้นที่ที่เรารู้เลยก็คือชาวสวนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็คือพรหมคีรี ลานสกานกปิตามอะไรเหล่านี้เป็นเทือกเขา ต่อมาก็คือลุ่มน้ำ
ครับ
นะลุ่มน้ำก็คือเราก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำก็คือว่าลุ่มน้ำปากพนังชะอวดหัวไซเชียนใหญ่เฉลิมพระเกียรตินะคะ
อืมฮึ
ต่อมาก็พื้นที่ชายฝั่งนะคะ ชายฝั่งก็ไล่ลงมาตั้งแต่ขนอมสีชนนะคะท่าศาลา แล้วก็ยังติดบางพื้นที่บางส่วนของอำเภอเมืองนะคะก็คือปากพูน
ครับ
ปากนครนะ เป็นอ่าวออกไปจนถึงปากพนัง แล้วก็พื้นที่ต่อมาก็เป็นพื้นที่เมือง แล้วก็ชายขอบ
อืม
เรายังแบ่งพื้นที่ชายขอบออกเพราะว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นเมืองแต่เขาก็คือเช่นพระพรหมนะคะทุ่งสงอะไรเหล่านี้ที่ยังเป็นพื้นที่ชายขอบอยู่
อืม
ทีนี้ลักษณะหลักของพื้นที่ปากพูนเนี่ย เป็นพื้นที่อยู่ในลักษณะภูมิภูมิศาสตร์ภูมิประเทศนะคะ
ครับ
ในลักษณะชายฝั่งนะคะ
อืม
ชายฝั่งซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยก็ประกอบอาชีพทำสวนนะคะพืชสวนแล้วก็เป็นพื้นที่ปากน้ำ
ครับ
ปากน้ำที่เราเรียกว่าปากน้ำปากพูนนะคะ
อืม
อ่าแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านเวลาเรานั่งเครื่องบินมาที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชแล้วก็จะมองลงมา
เห็นสวนมะพร้าว
อ่าเห็นสวนมะพร้าวเห็นปากอ่าวปากน้ำนะคะปากน้ำปากพูน
อ๋อ คือมะพร้าวนี่ชอบที่อยู่ใกล้น้ำทะเล
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
บนภูเขาภูเขานี่ปลูกได้
ปลูกได้นะคะ
แต่แต่ว่าก็จะเห็นเยอะแถวแถบชายทะเลมากกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าจะเป็นพืชที่เจริญงอกงามในพื้นที่ถ้าบนภูเขาเนี่ยเขาก็ปลูกแต่ว่าจะมีการใช้พวกเกลือ
อืม โอ้
เกลือนะคะ
มันก็ยากขึ้นไปอีก
ไป ไปใช้ในการเหมือนกับว่าให้อาหารมะพร้าวนะคะแต่พื้นที่ที่
อ๋อ ก็ ธาตุอาหารต้องต้องเค็มหน่อย
ธาตุอาหารต้องเค็มหน่อยนะคะแต่ถ้าพื้นที่ที่ชายฝั่งเนี่ยไม่ต้องใช้เลยเพราะว่าดินที่นั่นนะมันเหมาะอยู่แล้ว
อืม เหมาะเลย มันเอื้อนะครับ
นะคะมันเอื้อ
ทีนี้คำว่าพร้าวผูกเกลอเนี่ยยังไงผมผมผมอยากให้อาจารย์คลี่ประเด็นนี้ให้ฟังให้ชัดหน่อยแล้วกันเป็นเป็นคำใต้ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
อ๋อ คำใต้นะคะจริงๆเนี่ยพร้าวผูกเกลอเนี่ยพร้าวเนี่ยก็คือมะพร้าวนะคะ
ฮะ
คำว่าเกลอนะคะก็หมายถึงเพื่อนเอ่อเพื่อนหรือว่าคนสนิทแล้วหรือว่าเหมือนที่เรานับว่าเป็นญาติด้วยกันแต่เขาไม่ได้เป็นญาติแต่ว่า
อืม อืมฮึ
เรานับว่าเป็นญาติด้วยกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคำว่าพร้าวผูกเกลอในครั้งนี้มันมีอยู่สองนัยยะนัยยะที่หนึ่งก็คือว่า ในเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เล่าให้ฟังว่าเป็นลักษณะของพื้นที่เทือกเขากับชายฝั่งใช่ไหมคะแล้วเขาก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันในอดีตใช่ไหมคะจากพื้นที่เทือกเขานะคะก็เก็บของป่าแล้วก็มีเนื้อสัตว์เก้งกวางล่องเรือเหนือจนมาถึงปากน้ำปากน้ำปากพูน
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็มาเอาพวกอาหารทะเล
อืม
กะปิมะพร้าวแล้วก็พอน้ำทะเลหนุนนะคะ ก็หนุนเรือเหนือขึ้นไปที่ชายฝั่งแล้วก็เป็นเกลอเขาเกลอเลอันนี้นัยยะ ที่เทียบทางประวัติศาสตร์ในอดีตของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
ส่วนนัยยะที่สองก็คือในเรื่องของการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะคือนักวิจัยเนี่ยทำร่วมกับชุมชนนะคะเป็นการวิจัยที่ให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการนะคะดังนั้นเนี่ยคำว่าผูกเกลอก็คือว่า
อืม
ผู้ประกอบการชาวสวนมะพร้าวในพื้นที่ที่เราเลือกไว้ทั้งหมดห้าพื้นที่นะคะมาร่วมกันดำเนินวิจัยเพื่อพัฒนายกระดับเศรษฐกิจของเขา
ครับ
ให้ให้มีรายได้ในครัวเรือนที่สูงขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ครับผม ครับอาจารย์จิตติมาบอกผู้ฟังบอกผมให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าเอ๊ะได้ฟังปัญหาจากปัญหาเศรษฐกิจก็คือมะพร้าวนั้นมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าราคามันไม่กระเตื้องด้วยปัจจัยภายนอกซึ่ง เราก็ควบคุมไม่ได้ในพื้นที่ ทีนี้เวลาไปทำงานในพื้นที่เดี๋ยวสั้นๆก่อนที่ไปที่คุณนิสรามินก็คือเราเราเราไปช่วยเขายังไงบ้างครับอาจารย์ครับไปเจรจาทางการค้าหรือว่าไปส่งเสริมปลูกพันธุ์ไหนบ้างที่เป็นที่ตลาดความต้องการของตลาดให้เห็นภาพชัดขึ้นไปบอกเขายังไงครับอาจารย์ครับเวลาลงพื้นที่ที่ปากพูนเนี่ย
ค่ะ คือเริ่มจากยังไม่ได้ในเรื่องของพี่นิสรามินเอาของนักวิจัยก่อนนะคะ
อ่าเนี่ย อ่าอ่า ครับผมครับผม
คือนักวิจัยตอนลงพื้นที่เนี่ยเราจะเข้าไปครั้งแรกเนี่ยเราจะไปศึกษาชุมชนก่อนแล้วก็ไปศึกษาผู้ประกอบการชาวสวนมะพร้าวคือเราจะไปเซอร์เวย์ก่อนนะคะทีนี้เนี่ยก็จะไปเก็บว่า
อืมฮึ
พื้นที่สวนมะพร้าวไหนที่ที่สามารถที่จะยกระดับแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีหลากหลายมากเลยก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่สตาร์ทอัพที่ ที่แหล่งเพาะพันธุ์ก่อนเพาะพันธุ์มะพร้าวนะคะ
ครับ อ่า
ก็ไปเจอสวนมะพร้าวบ้านพ่อเชื่อง
อืม
ที่ มีจุดเด่นจุดเด่นของสวนมะพร้าวบ้านพ่อเชื่องเนี่ยคือว่าในระหว่างที่ชาวสวนมะพร้าวคนอื่นๆเนี่ยเขาก็ขายมะพร้าวที่มีรถมารับซื้อมะพร้าวเขาขายผลละห้าบาทห้าบาท
อันนี้บอกผู้ชมหน่อยนะครับมะพร้าวที่อาจารย์แล้วก็ทีมวิจัยลงพื้นที่เนี่ยเป็นมะพร้าว
พันธุ์ชุมพรสองหรือชุมพรหกศูนย์ขีดสอง
ไม่ใช่มะพร้าวอ่าอะไรน้ำหอม
หนัก
ไม่
อืม
มะพร้าวอะไรที่ขายข้างทางอ่ะอันนี้มะพร้าวเพื่อจะไปแกงไปทำขนม
มัน ใช่ค่ะ
ถูกนะฮะก็เรียกมะพร้าวหนักเหรอฮะ
คืออย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ดั้งเดิมเนี่ยพื้นที่ที่ตำบลปากพูนเนี่ยปลูกมะพร้าวพันธุ์หนักหรือมะพร้าวพื้นเมืองมะพร้าวท้องถิ่นที่เราทั่วไปคือมะพร้าวแกง
ครับ อืม
แต่ทีนี้เนี่ยมันต้องคอยจนกว่ามันต้นสูงซึ่งมันลำบาก
ถึงจะเป็นลูกอ่าเป็นผลเนี่ย
ในการเก็บเกี่ยวผลผลิต
อ๋อ
ทีนี้ก็จะมีศูนย์วิจัยชุมพรเนี่ยเขาก็พัฒนามาเรื่อยเลยที่จะให้ได้พันธุ์มะพร้าวที่สามปีต้นเตี้ยลูกดกเนื้อหนาน้ำหวาน
ครับ
กะทิเยอะจนกระทั่งพัฒนาจนได้สายพันธุ์มะพร้าว
อืม
ชุมพรหกศูนย์ขีดสองหรือชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าชุมพรสองมะพร้าวชุมพรสองก่อนที่จะเป็นชุมพรหกศูนย์ขีดสองเนี่ยเป็นชุมพรหกศูนย์ขีดหนึ่งก่อน
ครับ อ่าพัน
แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงที่สุดก็คือว่าเนื้อยังไม่เยอะ
ครับ
แต่ต้นเตี้ยแต่ออกผลแล้ว
อือฮึ
ทีนี้ก็เลยพัฒนาเกสรใหม่ให้ได้เนื้อเยอะเนื้อแน่นนะคะ
เราไปทำจุดนั้นด้วยไหมครับเรื่องของการส่งเสริมการใช้พันธุ์ที่มัน มันเหมาะต่อพื้นที่แล้วก็ราคาดีกับท้องตลาดเนี่ย เริ่มตั้งต้นไหมครับอาจารย์ครับ
อันนี้ อันนี้ไม่ได้ตั้งต้นแต่ว่าไปในส่วนของส่งเสริมแนะนำได้แต่เขาในพื้นที่เนี่ยเขาตั้งต้นตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะคะ
อือฮึ ครับผมอ่าอ่าก็
แล้ว
ก็เริ่มตั้งแต่เริ่มเริ่มพันธุ์นะฮะแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะเริ่มสายพันธุ์
เริ่มสายพันธุ์แล้วก็ อ่าเรื่องอะไรอีกครับเดี๋ยวก่อนจะไปที่เรื่องของตลาด
พอสายพันธุ์เสร็จใช่ไหมคะ สายพันธุ์เสร็จเนี่ยเราก็ได้สวนพ่อเชื่องหนึ่งสวนที่พัฒนาจำหน่ายผลมะพร้าวที่เป็นต้นกล้ามะพร้าวนะคะ
ครับ อือฮึ ต้นกล้ามะพร้าวนะครับ
ต้นกล้ามะพร้าว ต่อมาก็อันที่สองก็คือเราไปค้นพบ ว่าพื้นที่ปากพูนส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยเขาทำนากุ้งใช่ไหมคะ
อือฮึ
อ่า แล้วตอนนี้เป็นบ่อกุ้งร้างใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอเป็นบ่อกุ้งร้างเนี่ยเราจะเอาพืชชนิดไหนไปปลูกเนี่ยก็ก็ปลูกยาก ปลูกพืชสวนครัวอะไรก็ยาก ต่อมาก็ไปเจอสวนบ้านอาจารย์ธงชัย
อืม
นะสวนบ้านอาจารย์ธงชัย ซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่โรงเรียนปากพูนนะคะโรงเรียนมัธยมปากพูนเนี่ยนะคะ
ครับ
และอาจารย์ก็มีโครงการที่ว่าปรับสภาพดินในบ่อกุ้งร้างนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ปรับสภาพดินโดยใช้อินทรีย์นะคะ ไม่ได้ใช้เคมีอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นสวนมะพร้าว อันนี้ก็เป็นโมเดลในเรื่องของการปรับสภาพดิน ฟื้นฟูดิน
อืม
เพื่อที่จะสอดคล้องกับการทำสวนในพื้นที่ชายฝั่งทะเล
ครับ
นะคะ
อ๋อนั่นคือเป็นเรื่องของการไปปลูกเขาเรียกไปให้แนวคิดในเรื่องของการทำยังไงให้ สามารถปลูกมะพร้าวได้อย่างยั่งยืนผมข้ามช็อตไปที่
ใช่ค่ะ
ที่ชาวบ้านบ่นเมื่อสักครู่เรื่องของเอ๊ะราคามันต่ำมันมีสาเหตุอะไรบ้างคุณนิสรามินเนี่ย แนะนำตัวเองแล้วกันครับเข้ามาช่วยในส่วนนี้ยังไงตัวเรามาจากที่ไหนยังไงครับ
อ๋อโอเคก็ก่อนอื่นขอแนะนำอย่างนี้นะคะว่าเอ่อเราทำแอปพลิเคชัน
ฮะ ครับ
แล้วก็โดยอาชีพของทางพี่จริงๆแล้วคือเป็น consult เป็นที่ปรึกษา
อือฮึ
เกี่ยวกับการวางกลยุทธ์ต่างๆในทางธุรกิจนะคะ
ครับ
ทีนี้พอเรามาทำแอปเนี่ยจริงๆเกิดจากโควิดนั่นแหละค่ะต้องขอบคุณโควิดที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนมาทำแอป แล้วก็ทำแอปเนี่ยครั้งแรกที่เราทำเนี่ยเราตั้งใจทำมาเพื่อช่วยชาวบ้าน
อืม ครับ
โดยเป็น food delivery ในช่วงโควิดล็อตแรกถ้าจำได้นะคะแอปต่างๆจะขึ้นราคาค่า จี พี อะค่ะจาก สามสิบ เป็น สามสิบห้า ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยก็อดควรละค่ะว่าโอ้ยเก็บ
กำไร ถูกขูดไปเยอะ
ทำไมเราเราจะกำไรตรงไหน
<laughs> อืม
มันก็เป็นเรื่องดราม่ากันขึ้นมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำแอปอันนี้ขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วก็ตั้งใจเอาไปแจกเอาไปแจกให้ผู้ประกอบการชื่อคริสตัลปินโต
ชื่อชื่อแอปว่า คริสตัลปิ่นโต
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่
อืม
trademark ของเราคือปินโต
ปิ่นโตอ่ะ
โลโก้สีแดงๆนะคะทีนี้เราเอาไปแจกผู้ประกอบการเชื่อหรือไม่ว่าเขาไม่ได้อยากได้ของฟรี
นะฮะ
นี่คือสิ่งที่กลับตาลปัตรนะคะ
<laughs> คือเราเราสร้างเพื่อให้ผู้ประกอบการในชุมชนเอาของมาขายที่เราเนี่ย
ใช่เป็นเป็น
เดี๋ยวเขาก็
food เนี่ยแหละค่ะเป็นเหมือน
อ่า
food เหมือนเหมือนเหมือนแอปต่างชาตินั่นแหละค่ะ food delivery
อือฮึ ครับ
เอาไปให้ฟรี
ส่ายหัวไม่เอา
เพื่อที่จะช่วยเขาไม่เอาไม่เอาอยากได้ของอยากได้ของดีอ่าอยากได้ของดีให้เราไปพัฒนา
<laughs> ต้องเสียตังค์อ่า อืม
เพราะเขารู้จักเราเนาะเขาเขาจะเรียกเราว่าพี่พิมพ์ถ้าพี่พิมพ์หมดโครงการ ซี เอส อาร์ ของพี่พี่ก็จะไม่ทำต่อใช่ไหมพี่จะไม่พัฒนามันใช่ไหมเนี่ยค่ะ
อืม อืมอืม
ทำให้เราต้องเปลี่ยนโมเดลใหม่ เพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนโมเดลเราก็ยังยึดถือเหมือนเดิมว่า
อืม
เราก็ยังจะช่วย
ช่วยชุมชนอืม
ช่วยอยู่ช่วยชุมชนอยู่
อืม
ก็เลยเปลี่ยนโมเดลใหม่จากที่จะเป็น food แล้วแจก แต่ถ้าจะให้เราคิดเงินเราไม่ทำแค่นั้น
ครับ
เราก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นแอปประจำบ้านคนไทยซะเลย
อะไรก็ได้ที่
เป็นแอปสามัญประจำบ้านคนไทย
คือติดอยู่ในมือถือนี่แหละ
แน่นอน
คิดอะไรไม่ออกไม่รู้เข้าไปดูในแอปปิ่นโตแล้วก็
ถูก
ถ้าชอบใจอันไหนก็จิ้มจิ้ม
ถูกแบบนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราทำจากอะไรเราทำจากพฤติกรรม
<laughs> อืม
เราเรียกว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคในคนหนึ่งคนเนี่ยค่ะในหนึ่งวันคุณต้องเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเพราะแน่ๆมีฟู้ด
อืม ครับ
ถูกไหมคะ
ต้องกินละ
มีโชห่วยไหมคะต้องอาบน้ำใช้สบู่ยาสีฟัน
อ่า อ่าฮะ
ต้องมีแน่ๆก็มีร้านโชห่วย เราก็จะยกระดับ smart โชห่วยโชห่วยชาวบ้านเนี่ยค่ะขึ้นมาให้อยู่ในแอป
ครับ อืม
นะคะแล้วมีอะไรคะ
ต้องเดินทาง
ปวดหัวตัวร้อน
อ่าเอายา
ร้านขายยาก็มีค่ะ
อ๋อ <laughs> มีเยอะ
เออแล้วถ้าจะปรุงอาหารต้องไปตลาดสดไหมคะ
อืม
ไปค่ะ
อ่า ในนั้นก็จะมีแอปตลาดค่ะ
เอาเอาเรื่องเรื่องแอปเดี๋ยวเข้าไปดูกัน <laughs> ที่
ค่ะประมาณนั้น
เดี๋ยวกลัวกลัวว่าเวลาจะจะหมดไปนี่เรื่องเรื่องถ้าสนใจก็เข้าไปแอปปิ่นโตแล้วปิ่นโตเรามาเกี่ยวกับพี่น้องที่ปากพูนเรื่องมะพร้าวยังไงครับ
ประมาณนั้น ใช่ อ๋อมันมีโครงการอย่างนี้ค่ะว่าทางพาณิชย์จังหวัดของแต่ละจังหวัดนะคะ
อืม อ่าฮะ
ให้เรามาช่วยดูแลในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าสินค้าเกษตรและแปรรูปอย่างเช่นมังคุดที่มันล้นตลาดเพราะอะไรมันล้นตลาดก็เพราะว่า
ครับ อืม
demand มันน้อย supply มันเยอะ
อืมหาผู้ซื้อไม่เจอ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำไอคอนที่เราเรียกว่าสินค้าเกษตรและแปรรูป
อ่า ครับ
เพื่อให้ช่วยชาวเกษตรกรหรือชาวสวนได้รู้แผนล่วงหน้าว่าถ้าเราผลิตได้ในเดือนพฤศจิกาหรือธันวาเนี่ย จะมีคนซื้อเรากี่คน
ครับ
เราก็ทำไอคอนเนี่ยเพื่อขายล่วงหน้าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมาช่วยได้ถ้าในกรณีที่มะพร้าวราคาตกต่ำตกต่ำเพราะ
อืม
ค่ะ
อะไร
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะถ้าคนซื้อเยอะ ของน้อย
อืม
ราคา
สูง
แพง
เออแพง
แต่ถ้า คนน้อยซื้อน้อยของเยอะ
อ่า
ราคาก็ถูกเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะเราทำวางแผนให้เออเราเรียกว่าการวางแผนการผลิตให้กับผู้ประกอบการจะได้รู้ว่าอ๋อ demand supply เป็นยังไงเพราะอย่างในแอปเราเนี่ยจะเป็นขายล่วงหน้าได้
อืม อืม โอ้
อ่าแล้วก็ตัดสต็อก real time ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นแอปแรกในโลกที่สามารถทำสต็อก real time ได้
แล้วลงพื้นที่ไปเจอพี่น้องประชาชนในชุมชนเขาเขามีปฏิสัมพันธ์หรือว่า
อ่า
ตื่นเต้นอะไรกับเราแค่ไหนครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องบอกงี้นะคะว่าข้อดีของการลงพื้นที่คือได้คุยกับเขา
อืม ครับ
ปัญหาของพวกเขาอย่างหนึ่งคือก็ฉันแก่แล้วฉันทำไม่เป็น
เออ ฉันชอบขายหน้าบ้านมากกว่ารถมารับลิงมาปีนปีนแล้วก็ขนขึ้นรถ
จะ เออ ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะเป็นเป็นจุดที่ทำให้เกษตรกรหรือชาวสวนไม่สามารถยกระดับได้เพราะปิดกั้นตัวเองฉันทำไม่เป็นฉัน
งั้นต้อง
เออฉันยัง
งั้นมุมงั้นมุมนี้ข้ามไม่ได้ประตูนี้ปิดแล้วข้ามไม่ได้ต้องข้ามประตูอื่น
อยู่เดิมๆใช่ ใช่เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยใช้วิธีค่ะมีพี่เลี้ยง
อ่า
อ่าใครเอ่อที่สวนไหนสามารถทำเองได้มีลูกมีหลาน
อ๋อ อืม
ที่ทันสมัยหน่อยอ้าวมาทำไลฟ์เลย
ครับ อ่า
อ้าวมาลงเรามีสามารถมีช่องมียูทง YouTube ให้ นะคะแต่ถ้าไม่มีเราก็จะมีพี่เลี้ยง
ครับ
คอยไปดูแลในกลุ่มชุมชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นคือบางคนบอกไม่ได้ทำไม่ได้อ้าวเดี๋ยวเรามีคนไปช่วย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปวางแผนให้หมดตั้งแต่การตั้งราคาขาย
ครับ
เอ่อเอาตรงๆนะคะชาวสวนจริงๆบางครั้งเขาไม่รู้เรื่องการตั้งราคา
จริงๆเขาได้เปรียบนะเขาอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบเพราะว่าเป็นผู้กำหนดราคาเองแต่บางทีเขาความที่ว่าอะไรก็ได้ก็เลยถูกกดราคา
ใช่ ชีวิตจริงค่ะไม่ใช่อย่างนั้นชีวิตจริงขึ้นอยู่กับพ่อค้าแม่ขาย
อ่า <laughs>
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาเปลี่ยนมาช่วยเขาบางคนเนี่ยลงทุนไปไม่รู้นะคะว่าต้นทุนเท่าไหร่ที่ลงไป
อืม อื
ค่าปุ๋ยค่ายาค่าคนงานค่าเก็บไม่รู้เลยค่ะ
ม ครับ
เพราะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องลงมาช่วยเขานะคะเราก็จะมีพี่เลี้ยงลงไปช่วยสอน
อืมต้องไป คำนวณต้นทุนกระบวน่การต่างๆทุกอย่าง
ใช ใช่ ขายต้องไม่ขาดทุนชาวสวนต้องไม่ขาดทุนอันนี้แอปใน
อ่า
process เราทำไว้ให้หมดละ
แต่ที่พูดให้ผู้ชมได้ฟังเหมือนในรูปเนี่ยเราพูดถึงมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่ว่าขายมะพร้าวกันเป็นลูกเป็นเป็นผลอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอย่างนั้นก็
ค่ะ อืม ก็แปรรูป
อ่าต้องแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าในพื้นที่ได้ต้องทำอะไรบ้างครับอาจารย์จิตติมาครับแปรรูปที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
อย่างอย่างเช่นแปรรูปที่ว่านะคะที่ว่าเราจะส่งไปที่ขายจำหน่ายในตลาดสินค้าออนไลน์เนี่ย
อ่ะ
ก็มีน้ำหวานมะพร้าว
โอ
น้ำช่อด้อกมะพร้าวแล้วก็น้ำมันมะพร้าวและตอนนี้เนี่ยก็คือน้ำตาลมะพร้าว
อืม
ซึ่งเราเพิ่งจัดเวที ในเรื่องของปูศาสตร์แหล่งเรื่องพร้าวที่ปากพูนในเรื่องของการพัฒนามาตรฐานสินค้าที่เกี่ยวกับมะพร้าวไปเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แล้วก็เชิญพี่พิมพ์ไปนั่งปูปูศาสตร์ด้วยกันนะคะแล้วก็พูดคุยร่วมสนทนากับกลุ่มผู้ประกอบการทั้ง
อืม
ห้า พื้นที่ที่เลือกไว้นะคะ มีหมู่สี่นะคะ หมู่สิบสองนะคะ หมู่สอง แล้วก็หมู่แปดนะคะ
ตรงนั้นเขาเรียกชุมชนอะไรครับแบบแบบอ่าตำบลปากพูนโอเคนั่นแหละแต่ว่า ถ้าจะไปเจอเกิดพี่น้องก็บอกว่าเออสนใจอยากไปดูจังเลย
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ ก็คือให้ไปที่บ้านพ่อเชื่องก่อนเลย ถ้าต้องการ
พ่อพ่อเชื่อง
พ่อเชื่อง ถ้าต้องการต้นกล้ามะพร้าวนะคะ
อ่า
ที่หมู่สี่
หมู่สี่อ่าเส้นทาง
นะคะ ค่ะ หมู่สี่เส้นทางอยู่หลังเทศบาลเมืองปากพูนเลยค่ะค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าต้องการน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ให้ไปที่หมู่สิบสอง บ้านสาราบางปูนะคะ แล้วก็หมู่แปดค่ะ
อืม
สวนน้ำตาลมะพร้าวแม่ทองพลิ้งนะคะ แต่ถ้าต้องการที่ว่าเป็นผลไม้ด้วย อย่างเช่นส้มโอนะคะ แล้วก็ในเรื่องของฝรั่งนะคะ
อันนี้แถมแถม
แถม
อร่อยอร่อยไปมาแล้วอร่อย
นั้น อร่อยค่ะ
แถม
มาก
ก็ไปที่หมู่สองนะคะ บ้านดอนทะเลนะสวนคำสิง
อืม
แต่ถ้าต้องการไปเรียนรู้ในเรื่องของการฟื้นฟูปรับสภาพดิน
ครับ
ก็ให้ไปสวนบ้านอาจารย์ธงชัยค่ะ
ครับอ่าเรื่องมะพร้าวเราจะไปดูแลในชุมชนระยะเวลานานแค่ไหนครับอาจารย์ครับอ่าไปช่วยในครั้งนี้ครับ
ระยะเวลาคือพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจและยก ยกระดับคุณภาพชีวิตเนี่ย
อืม
โครงการวิจัยนี้ดำเนินการหนึ่งปีค่ะจนกระทั่งถึงปีหกห้าค่ะ
อืม โอ
แต่ว่าเราก็จะดูแลแล้วก็ให้ชุมชนมีส่วนร่วมจนจนกระทั่งเขาเข้าใจจนกระทั่งว่าเขาสามารถที่จะจัดการในเรื่องของเอ่อคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของเขาได้และเราก็ยังดูแลเขาต่อไปนะคะ
้
ถึงจะหมดโครงการแล้ว
ก็ ทบทวนให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเลยแหละการใช้พันธุ์ต่างๆให้มันเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
การดูแลในประจำวันซึ่งมะพร้าวนี่เป็นเป็นมีผลตลอดทั้งปีไหมครับอาจารย์
มีผลตลอดทั้งปีตั้งแต่ปฏิทินวิธีการผลิตนะ วิธีการผลิตเนี่ยตั้งแต่มกราถึงธันวาคม
อ่า ครับ
นะ มันก็จะมีว่าอย่างเช่นว่าน้ำช่อดอกมะพร้าวเนี่ยเขาจะให้ผลเยอะในช่วงต้นปีนะคะมกรากุมภาพอเมษาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเอ่อถ้าเราเนี่ยเราจะมีเหมือนประเพณีต่างๆนะสงกรานต์มีขนมต้มขนมเอ่อโคอะไรต่างๆ
อืม
อืมอืม
สงกรานต์เนี่ยเขาก็จะมีขนมโคใช่ไหมคะอ่าบางพื้นที่นะคะ
อืม
แล้วก็จนกระทั่งนะคะเข้าพรรษาออกพรรษานะคะ ขนมต้มนะจนกระทั่งสารทเดือนสิบนะคะ ก็จะมีปฏิทินที่สอดคล้องกับมะพร้าวอีกวิถีชีวิตชาวใต้นะคะ
อืม
ก็มีขนมลาขนมกงขนมไข่ปลาอะไรต่างๆ
อืม
ที่เราต้องใช้กะทิจากมะพร้าวนะคะ
ก็มะพร้าวเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับอ่าก็คือไปดูแลพี่น้องตั้งแต่เริ่มต้นปลูกการ
อ่า
อืม
ค่ะ
บำรุงต้นจนจนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวม
อืม
ค่ะ
าขายเป็นลูกก็ว่าไป ขายเป็นน้ำตาลมะพร้าวขายเป็นน้ำมะพร้าวหรือว่ากระบวนการเป็นกะทิอะไรว่าไปครบ
ค่ะ ปุ๋ยด้วยค่ะปุ๋ยมะพร้าว
ปุ๋ย
โอ
อ๋อปุ๋ย
ด้วยค่ะปุ๋ยมะพร้าว
้
ไม่ได้ทิ้งเปล่า
ด้วย
ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้
ค่ะ
อ่า
ไม่เคยรู้มาก่อน
แอปต้องรู้
เอ่อ ค่ะ
ไม่เคยรู้เลยเรื่องปุ๋ย
แอปแอปปิ่นโต
ปุ๋ยปุ๋ยมะพร้าวปุ๋ยมะพร้าวราคา
เออ
ต่อไป
แพงนะคะราคาแพงด้วยค่ะ
ปุ๋ยต้องไปอยู่ในแอปปิ่นโต
โอเค
ค่ะอืม
ช่วงท้ายครับสั้นๆครับคุณนิสรามินครับฝากผู้ชมทางบ้านที่ดูเราอยู่นี่คือต้นแบบที่เกิดขึ้นในนครศรีธรรมราชกับการช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนมะพร้าวแล้วก็อื่นๆเชิญครับ
อืมอืมอืม โอเคก็จริงๆแล้ว เอ่อ ต้องบอกงี้นะคะว่าเราไม่ได้ช่วยเฉพาะชาวสวน
ค่ะ
อืม
เราช่วยผู้ประกอบการในในในหลายๆส่วนในภาคส่วนนะคะทีนี้เนี่ยถ้าสำหรับทาง ผลิตภัณฑ์แปรรูปที่มาจากมะพร้าวเนี่ยเราได้ไปคุยกับผู้ประกอบการแล้วเขามีความสามารถในการผลิตคำถามถามว่าเขาจะไปขายที่ไหน
ครับ
เนาะขายเดิมๆก็ได้แบบเดิมๆเขาก็ขอเปลี่ยนขึ้นมา ขายบนออนไลน์นะคะซึ่งแอปพลิเคชันปิ่นโตเนี่ยมีพร้อมให้เขาสามารถลงมาขายได้แล้วก็ในเรื่องของการทำ marketing เรามีทีมนะคะที่จะไปถ่ายรีวิวเอาขึ้นช่อง YouTube แล้วก็กดสามารถดูได้
อืม
แล้วก็สามารถซื้อได้ทั่วประเทศนะคะ
ครับ
เรามีแบ่งเป็นจังหวัดจังหวัดไว้ว่าจังหวัดนี้ มีสินค้าอะไรมีผลิตภัณฑ์อะไรเราอยู่กรุงเทพเราไม่รู้หรอกนะว่า ที่ทางนครมีอะไรพัทลุงมีอะไรนะคะเราแค่กดเข้าไปแล้วก็ดูว่าจังหวัดนครมีสินค้าเด่นดังอะไรก
ครับ ครับ
็จะเห็นหมดเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็ผลิตภัณฑ์มะพร้าว
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะคะ เราก็มีเยอะมากก็แอปพลิเคชันเราพร้อมยินดีที่จะช่วยช่วยเหลือชุมชน
ครับ
นะคะแล้วก็ ช่วยทางอาจารย์ที่จะเข้าไปพัฒนาผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะ
ครับผมอ่าเดี๋ยว
ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่าติดตามได้ที่แอปปิ่นโตนะครับส่วนของอาจารย์เดี๋ยวผมลงพื้นที่ไป
ค่ะ
ได้ค่ะ
ติดตามไปเจอพ่อเชื่องคุณอาจารย์ธงชัยแล้วก็หลายคนในพื้นที่ตำบลปากพูนด้วยจะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับกับ
พ่อเชื่อง ค่ะ ค่ะ
พร้าวผูกเกลอนะครับแหลงเรื่องธุรกิจชาวสวนมะพร้าวชุมชนบ้านปากพูนขอบคุณทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ดรจิตติมาดำรงวัฒนะหัวหน้าโครงการวิจัยเรื่องพร้าวผูกเกลอแล้วก็อาจารย์แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับคุณนิสรามินโพคินพิรวัตรผู้บริหารจัดการแอปคริสตัลปิ่นโตขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับนี่คือทั้งหมดของโมข้าวเช้าเทือนในช่วงระเบียงใต้ถ้ำตรงตอบชัดนะครับความรู้ก็บอกต่อกันได้นะครับเวลาหมดแล้วครับทีมงาน เอ็น บี ที เซาอยู่ที่นครศรีธรรมราชผมทีมงานแล้วก็ผู้ร่วมรายการลาพร้อมกันวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดไม่เลขสิบแอด เอ็น บี ที ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี คุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่สำคัญเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จำให้ขึ้นใจเล่ากันแรงนกนกมีเรื่องไรตั้งมากมายพอให้ได้ผ่อนคลายสุขใจกับโบเรา โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอน